สองคนเนี่ยเวลานั่งอยู่ในโรงหนังจะจับมือกันไหม
อุ้ยตาย
เคยไหม
ไม่เคยเนี่ยฉันไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้ฉันไม่เก็ตนี่คือไม่ใช่แฟนกันใช่ป่ะ
แล้วไง ทำไมอ่ะ เออก็เขาบอกไม่ใช่แฟน
ไม่เพราะว่า
ไม่ใช่
กันนะ
คือไปดูหนังด้วยกันสองคนไม่ค่อยบ่อยอะไรอย่าง
อ่ะ
ไม่บ่อยอ่ะน่าจะเคยแค่แบบ
เงี้ยเพราะว่าแบบเขาต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนไง
ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราก็
คือหนูอยากพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วคือหนูเนี่ยไม่เคยพูดกับนักข่าวสำนักไหนเลยว่าหนูมีแฟนนี่
เออเออ เออว่า เหรอ
บอกว่าอ๋อไม่หรอกครับเราก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่ามากกี้เขามีแฟนอยู่แล้วฮะ
เออ
อะไรนะฉันยังไม่เคยพูดอะไรเลยพูด
เออเออ
อ้าว
แทนหนูเสร็จสับเรียบร้อยหมดเลย
เป็นคนพูดตรง
อ๋อเลยพูดเพื่อกันตัวเองออกมาเหรอ
ใช่บอกว่าสวยแล้วกูไปหนีก่อน
นี่ไงรอยรายการเปิดโปงให้มากกี้เสร็จสับไปเลย
แล้วตกลงว่าหนูมีแฟนไหม
ตาม
เออ มีหรือเปล่า
นายนี่ไงนิสัยไม่ดี
อ๋อพี่เป็นพี่ที่สนิทกันอ่
ใช
เอ
สนิทกันมาก
อเออเออ
เห็นบอกว่าบอยเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามากกี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเลยเหรอทำไมอ่ะ
เขาสวยน่ารักขายาวเซ็กซี่เป็นลูกครึ่ง
มานิสัยเขาครับ
อืม
เหรอ
นิสัยเขาจะแบบว่าเป็นลุยๆห้าวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แบบถ้าวันไหนที่เขาแบบว่าแต่งตัวแบบว่าแอบเซ็กซี่เราก็จะแบบว่า
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
no ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูเปิดหลังนิดนึงเขาจะแบบอืมใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว คุณห่วงเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่อยากให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า
เออ
แล้วคนพูดกอดอกนี่แสดงว่าปกป้องตัวเองนะเนี่ย
ไอ้นี่ก็วันนี้ก็ชอบห่วงผมเหมือนกัน
เอาเหรอ
ไอ้จริงเหรอ
ใช่ครับ
เรื่อง
ยังไง
บางทีแบบไป
เวลาไปเที่ยว
ไป
เออเออเกิดอะไรขึ้น
อะไรกินข้าวกินข้าว
ก็จะมีแบบผู้หญิงมาแบบพี่บอยค่ะเราขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
เออเออ เออ ทำเหมือนทำเหมือน
พี่มีอยู่แมตช์หนึ่ง
แล้วไงแล้วไง
นี่ไอ้เข้าใกล้เนี่ยเราก็แบบว่าโอเคเขาเป็นนักแสดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
จะมีที่แบบอยู่ไกลนิดนึงแล้วไม่สามารถมาแบบพี่บอยขาได้
เออแล้วทำไง
ปาน้ำแข็งมาพี่
ว้ายตายแล้ว
จริงเหรอ
พอปาเสร็จแล้วก็แบบ
เหรอ
หนู ทำไมเออ
โอเคใจเย็นๆไม่สนไม่สนอันที่สอง
เออ
ก็เริ่มแบบอะไรเนี่ยจะจะอะไรนะ
อะไรทำอะไรเออ
อันที่สามปึ้งเข้าหน้าหนูเลย
อ้าวเหรอ
แล้วก็ถามเป็นไรบอก ไม่ชอบเลยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบห่วงพี่
เหรอ
ใช่ใช่ค่ะหอมพี่
อะไรอย่างงี้ห่วงพี่แต่เราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเราชอบ
สรุปว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน
ผมก็รีบเลย
ไม่ได้เป็น
เออแต่ก็ใกล้แล้วล่ะ
เหรอ
ไม่ชมดูไม่ชมดูปวดหัว
แต่บอยเนี่ยก็ชอบจะแกล้งมากกี้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าแกล้งแบบ ถึงนางงอนไปเลย
หลายเรื่องอะแต่ว่า
โอ้ล่ะโอ้ดิฉันเห็นไอจีพวกคุณน่ะคุณก็ง้องอนกันไปมา
คือมันหลายเรื่องอ่ะ
งี่เง่ามากโอ้
หลายเรื่อง
อย่างเช่นอย่างเช่น
เหรอ
เช่นแบบว่าบวงสรวงละครจบปุ๊บเมื่อคืนก่อนบวงสรวงนัดกันว่าเดี๋ยวบวงเสร็จเนี่ยจะไปกินข้าว
กินข้าว
อืม
เออ
พอนี้พอบวงเสร็จมันมันมันเลทเวลามันเลยมาผมก็ต้องไปทำหนังธุระอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
อืม
ผมบอกว่าเฮ้ย
ธุระอะไร
ผมแค่รีบรีบเคียงๆนะเฮ้ยกี้
เออ
สงสัยไปไม่ไม่ได้ไปแล้วว่ะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
อาการออกเลย
อาการออก
นี่มันเหมือนกับก้าวข้ามเส้นไป
ยังไงวะเอ อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนบอกไปธุระเออก็ช่างมึงสิวะไปไหนก็ไปเถอะ
เออวิเคราะห์
เดี๋ยวก่อนจะบอกว่ามีภาพเหตุการณ์ที่นางงอนด้วยใช่
ว่า อ๋อเห
อ๋อเห
ไหมมี
รอ
รอฮะ
วี ที อาร์ ให้ดู
ดูดิ
อ๋อตั๊กแตนใช่ไหม
เออ
โอ้ยมีหลายตอน
นี่ไง แล้วทำไมกลัวตั๊กแตนเหรอ
หนูไม่หนูเคยโดนตั๊กแตนกัดค่ะพี่
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
คนบ้าหรือตั๊กแตนกัด
เขามีแต่จะกินตั๊กแตน
มีหลายตอน
ตั๊กแตนจริงหรือปลอมอ่ะ
ปลอม
อ๋อ โมแน่ อุ้ยแต่แล้วดิ้นขนาดนี้เลยอะ ไม่แล้วถือกล้องไปแล้วก็ถือตั๊กแตนไปดูเหรอ
ใช่ผมผม
โอ๊ยตายแล้ว
ความสามารถมาก
ผมผมถือเองถ่ายเอง
เฮ้ยมันเป็นโฟเบียอย่างเงี้ย
ถีบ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 แรงๆ
ไม่มีแรงไม่มีแรง
เร็ว
กลัวก็กลัว
แล้วก็ไม่กล้าถีบเขาเพราะกลัวเขาเจ็บอีก
โอ้โหดอะ
เออเออ
แบบ
คือคือเราคือเราตลกที่เขาแบบ
เออเออ
ตลกที่เขากลัวตั๊กแตนปลอมไง
เออ เฮ้ยกลัวจริงๆนะ มันจะตายแล้วว่ะ
เออ
คือคือถ้าเกิดว่ากี้เขา
อยู่เฉยๆ
คือ ไม่ใช่คือกี้เขารู้อยู่แล้วว่าผมจะลงไอจีเนี่ยคือถ้าเกิดว่ากี้เขาไม่คำนึงว่าต้องผมลงไอจีเนี่ยเขาคงด่าออกมาแล้วแหละ
เออ
ใช่อ่ะหนูคงแบบว่า
เออแต่รู้ว่านี่เดี๋ยวต้องเอาไปเผยแพร่
ใช่
แล้วเธอทำไมไม่แก้แค้นอ่ะ
เขาเคยแก้แค้นแล้ว
โอ้ยพี่ หนูเคยลองแก้แค้นแล้วไม่
เหรอ
ใช่
สำเร็จเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่ทำให้อ่านเนี่ยสำเร็จแน่
ไม่มีอะไร เฉย
ไม่ได้กลัวอะไรเลย
ไม่ของปลอมเฉยๆนะ
เออใช่
ของปลอมอ่ะเขาเฉยๆไม่พี่
มันเหมือน ถ่ายไอจีด้วยถ่ายไอจีด้วย
แล้ว
เออ
แล้ว
มานี่เดี๋ยวฉันถ่ายเอง
ถ่ายถ่ายไว้เลยถ่ายไว้
เอาไปแล้ว
อย่าอย่า คนลุก
มันสะใจจังเลยอ่ะพี่
คือถ้าเป็นของปลอมเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่พี่โยนให้เนี่ยผมตกใจนึกว่าโยนของจริงไง
เออ
แต่พอรู้เป็นของปลอมเฉยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วปกติเวลาเจอไปเนี่ย
ผมเป็นอย่างเงี้ยผมตุ๊ดแตกนะ
เอามานี่เลย
พอแล้ว
เพราะอะไรเพราะอะไร
คือผมผมเคยเจอหลายแบบเคยเจอทั้งมันไต่ตรงนี้เคยเจอบินชนหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ
อืม
ได้ข่าวว่ามีนามสกุลใหม่ด้วยใครตั้งให้คุณเป็นคนตั้งให้เหรอ
เอายังไงอ่ะ
ที่กองเขาเอ่อช่วยกันตั้งให้ค่ะ
ฉัตรบริรักษ์ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เป็นไรประกรณ์เลย
บอยปกรณ์โนสำนึกค่ะ
โน
เขาเป็นคนที่ไม่มีสำนึกเลยจริงๆ
ทำไมอ่ะ
คือหนูอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังจริงๆคือหนูเนี่ยขายของที่กองอย่างเช่นโทรศัพท์มือสอง
เออเออเออ อ๋อเหรอ
เครื่องประดับ
เออเออ
อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะสมมติว่าโทรศัพท์ถ้ามือสองเนี่ยเขาขายหมื่นสองหนูก็เอาขายหมื่นหนึ่ง
เออ เออนิด
อ่ะ
อืม
นึง
พี่เขาซื้อไปแล้วหมื่นหนึ่งนี่เดินมาเลยโหยพี่พี่โดนมันหลอกอ่ะผมก็มีนะผมขายให้พี่หกพันเลย
อืม
อ้าว
พี่ใครเขาทำกัน
เออ
ไม่หกพัน
หกพันฉันจำได้เข้าหัวนี่เลยฝังเข้าแบบ
ก็ได้ อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่เขาโกรธผมมาก
ล่าสุดคุณเล่นในสวนขวัญด้วยกันอีกรอบ
ครับผม
ในรอบสองปี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
feedback คุณเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีก็ดีครับผมก็ก็แบบว่าคือคือคนรอดูเรามาสองปีเพื่อได้เอากลับมาเล่นด้วยกันใหม่อะไร
เออเออ เออ เออ
อืมสนิทกันถึงขนาดนี้แล้วพอมาเล่นคู่กันยังมีช็อกกันทั้งคู่เหรอ
มีนิดนึงค่ะช่วงช่วง
มี ครับ
ช่วงแรกที่ช็อตไปเหรอ
แรก
กันเขินกัน
อ๋อเหรอ
เขินค่ะ
ความจริงเขินตั้งแต่วัน fitting แล้ว
เหรอ
ใช่ครับ
คุณเขินกันทั้งที่คุณก็แกล้งกันขนาดนี้นะ
ไม่เพราะว่าชีวิตจริงมันมันไม่เหมือนในละครไงคะ
อ๋อคุณไม่ได้มาหวานใส่กัน มากกี้บอกว่าหนักใจมากที่ต้องกลับมาเล่นละครกับคุณเหรอคะ
ค่ะ คือตอนแรกเราดีใจที่แบบว่าได้ได้มาเล่นละครกับเขาแต่พอแบบสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกหนักใจเพราะว่าคือหนึ่งมีคนที่แบบว่าเขาเขาคอยรอคอยใช่จับตาดูแล้วคาดหวังเยอะไม่เข้า
เออ เออ จับตาดู
ไม่ใช่คุณยังติดใจพระเอกคนเก่าๆของคุณอยู่เหรอ
พี่ เฮ้
เอ้ย
ย
ชาคริต
งี้ไม้พี่รัตอย่างงี้พี่ปีเตอร์ครบ
อ่า เออ
พี่ปีเตอร์คอฟ
ครับ
ที่พูดมาดีกว่าคุณทุกคนเลย มันก็เออ
มันตื่นเต้นค่ะมันตื่นเต้นที่แบบว่าได้ได้กลับมาร่วมงานกันอีก
เหรอ
แต่บอยเขาบอกว่าเรื่องนี้ดีๆนะ เพราะว่าเล่นกับมากกี้มาเนี่ยสามเรื่อง แต่ว่านี่เพิ่งจะเป็นเรื่องแรกที่ได้หอมแก้ม
เหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเรื่องอื่นเนี่ยเขากระปประกบปากกันไปเรียบร้อยแล้วนะ คุณเพิ่งได้หอมแก้มเหรอ
ใช่ คือตอนที่ผมเล่นกับเขาเรื่องแรกคือวายุภักษ์มนตราใช่ไหม
เออ
ตอนนั้นฉากจบเลยนะ
จับมือ
ฉากจบมีหอมแก้ม
ฉากจบ
หอมแก้ม
ไม่หอม
อ๋อคุณบอกเขาไม่หอม
จริง
เหรอ
ถึงขนาดสั่งออฟพงษ์พัฒน์
โอ้โห
ออฟพงษ์พัฒน์ยังทำอะไรมากกี้ไม่ได้
เหรอ
ใช่พอมาเรื่องต่อมาปุ๊บ
เออเออ
ลอยมาลอยมาน
ลอยมาน
มีฉากหอมอีก พี่คือแบบ
นายมุมกล้องแล้วกันนะ
ผมก็เฉยๆไงผมก็
นายมา กล้องนี้กล้องนี้นายตรงนี้โอเคนะ
เออผมก็เฉยๆนะ
เออ
ถัดจากลอยมานไปไม่กี่เดือน
เออ
ไปหอมแก้มกับมาริโอแล้ว
อ่าคุณคะ อันนี้คุณก็ต้องเคลียร์นะคะคุณเลือกคนเหรอคะ
เป็นพี่เมย์พี่เมย์จะให้ใครหอมคะระหว่างมาริโอเมาเลอร์กับบอยปกรณ์
อิน เออ
ให้ผมหอมแก้มนี่เหมือนได้สครับหน้า
ไปดูไหมฉากที่นางได้หอมกันสักทีอ่ะเออ
เหรอเออเอาสิ
ยังไงยังไงคุณก็ไม่ชอบผมใช่ไหม
ฉันอาจจะไม่ชอบพฤติกรรมที่ฉันพูด แต่ว่า มันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ชอบนายนี่
นี่คุณพูดจริงเหรอคุณเป็ด คุณพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
อืม
แค่อยากดูแลเธอ รักเธอก็เท่านั้น
พอได้แล้ว
ฟังจนฟังไม่รู้เรื่อง
ดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็ผมดีใจนี่
อ้าว
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมคุณคราวนี้คุณถึงยอมว่าอ่ะหนวดหอมก็ได้
ก็หลังจากที่หนูให้พี่มาริโอหอมแล้วพี่ไม้หอมแล้วให้พี่
เออ
อืมอืม
คิดหอมแล้ว
เออ
คือคือมันแบบมันเต็มแล้วค่ะ
คราวนี้ใครจะมาหอมก็หอมหอมไปเถอะ มันแตกต่างไหมมันแตกต่างไหมเออ
มีคนนี้คนเดียวที่แตกต่าง
ยังไง
มันคันมากเลย
ไม่คือฉันฉันไม่ค่อยเข้าใจเด็กสมัยนี้ไงว่าแบบเออไม่แล้วคือยังไงคือกระแสจิ้นคุณก็ไม่ตกแล้วก็จากการที่เราก็ไปแบบส่องส่องดูตาม ไอ จี อะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบแฟนคลับก็จะเชียร์ให้คุณเป็นแฟนกันเยอะมากแล้วพี่ต้องว่าไงอะ
เออ
ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเขารู้จักกัน
เวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันบ้าง
ใช
ใช่ค่ะ
่
เขามีเคยถามไหมคิดอะไรกันบ้างวะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยถามค่ะ
แต่มีผมถามมาคีเฮ้ยพี่ต้องเขาเคยงอนเรื่องเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับพอมันมีคนพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวเขาคิดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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  เออเออเออ แล้วเขาคิดไหม
ค่ะ เขาบอกไม่คิดนะคะ
ความจริงแล้วคือผมเนี่ยเสนอหน้าไปเที่ยวกับเขาบ่อยๆครับ
เออเออ
ใช่แบบ
อืม
ความจริงเขาอาจ
เขา
ก็ไม่มีใครเอาไง
จะอยาก เฉยคุณอย่าพูดไป
อ่
อ่
เดี๋ยว
า
า
พอมีคนมาเอาเขาเดี๋ยวคุณก็ฟึดฟัดอีกอ่ะ
เออ เออ
นางเอกข้ามช่องเขามาแรงนะครับคุ
อ่า
ณ
ใคร
มินพิชยา
อ๋อ
โอ้ยต้องให้เอ่ยชื่อ
ไม่มีอะไรก็เป็นพี่น้องกันครับเรารู้สึกว่ามินเขาเป็นคน friendly เจอกันครั้งแรกก็แบบเออคุยกันก็ถูกคออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทำให้แบบสนิทกันแต่ว่าด้วยความที่
เออ เออ
อยู่คนละช่องไม่ได้ทำงานด้วยกันบ่อยมันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันแค่นั้นเอง
อืม
เคยปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความรักบ้างไหม
มีบ้างอย่างของผมมีบ้างแบบว่าถ้าเกิดผมจะคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
หรือบางทีเขาก็เนี่ยแหละแบบว่าเสนอหน้าเป็นแม่สื่อให้ผม
เอาเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูจะถามก่อนอะไรยังไงอะไรยังไง
เออเออ
บอกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
บักกี้นี่เป็นคนที่แบบว่า
เออเออ
คือถ้าเกิดว่านางแบบว่าไปรู้ข่าวอะไรมานิดนึง
นิดนึงอ่ะ
นางจะแบบว่า
มาซักไซ
โอ้โหผมจนมุมชิดกำแพงอ่ะ
คือต้องให้รู้ให้ได้
ต้องรู้ให้ได้
ถูกต้องแต่คือเขาไม่ได้เป็นขี้นินทานะฮะแต่
เออ
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้ขี้นินทา
เขาเป็นพวก เขาขี้เมา
ไอ้
อ่า
เดี๋ยวคน
ผมผมจะผมจะเล่าเหตุการณ์
พอกันเลยแหละ
เออ
ในกองละครให้ฟัง
เอาสิ
ในสวนขวัญนี่แหละผมก็คุยกันกับพี่ช่างหน้าช่างผมเมาส์ใครไม่รู้คนนึงคุยคุยคุยอยู่
อ่า เออเออ
นางปิดเสื้อผ้าอยู่
อ่าอ่า
ได้ยินนางก็
รีบเลย
พอหลังหลังใจเย็น
แล้ว คือ พี่รู้ป่ะพอนางเปิดประตูมาปุ๊บนางพูดต่อประโยคทันทีเลยอ่ะ
ฟังแล้วรู้เรื่องต่อเลย
ใช่แล้วนางบอกว่านางที่ใส่กางเกงมากเพราะว่ากลัวมาคุยไม่ทัน ถ้าเกิดว่าวันหลังมากกี้เล่าอะไรพี่ฟังนะ
เออเออ
เล่าเล่าอะไรก็ตามนะ
อ่า
ให้พี่ถามแย้งกลับทันทีว่า
ว่า
แกอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
ไม่เราเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเคยสอนมาว่าเวลาจะเล่าอะไรเนี่ยเราต้องเล่าแบบ
เออ เออ อันมีอารมณ์ร่วมเออ
มีอรรถรสใช่มีอารมณ์ร่วม
เออเออเอ
มันก็เลย
คือเล่าละเอียดมาก
เออแล้วเวลาเขาเล่าเรื่องผู้หญิงเขาอะมีไปจีบเราให้คำปรึกษาไงบ้าง
คะ คือทุกครั้งที่เล่ามามันจะจบด้วยประโยคเหมือนเดิมทุกครั้งทุกคนทุกทีว่า
ว่า ว่า
แกอย่าบอกใครนะ
ไม่ไม่ไม่ แกอย่าบอกใครนะจะอยู่หัว
อ๋อโอเค
อยู่ตรงหัวเลยแกอย่าบอกใครนะ
เออเออเออ
แล้วจบด้วย
เลยด้วยว่า
แต่เราไม่มีเวลาให้เขาเราว่า จบตรงนี้แหละ
อ้าว
อ่ะปรึกษากันเรื่องความรักด้วยนะแล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือต้องมีปรึกษาเรื่องธุรกิจเพราะว่า
เออ
อ่า
ตอนที่มากกี้ทำเครื่องประดับขายนี่ก็นี่คุณก็ช่วยโปรโมทสุดฤทธิ์เลย
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะคืออยากได้จิวเวลรี่แบบที่เราต้องการ แล้วราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คือผมชอบแซวเขาเฉยๆอย่างเช่น
ไหนดูสิ
อ้าวสวยนะ
อย่างเช่นเพชรเขาเนี่ย
อ่ะก็สวยนะเออ
เขาจะบอกว่าเพชรของเขามาจากเพชรของชวาลสกรี
Yes
เขา
มันเป็นคริสตัลของ
เขาเรียกคริสตัล
Swarovski ค่ะ
โอ้ยนี่น่ารักอ่ะเท่าไหร่เนี่ย
เขาก็จะบอกอันนี้เหรอคะ อันนี้พันหกค่ะ
เออ เฮ้ยซื้อเลย
อ่ะก็ไม่แพงนะ
ผม
แล้วคน
ดูดี
ซื้อเลยซื้อเลย
บอกเลยจะไม่มีคำว่าเฮ้ยพี่เอาไปเลยไม่มีคำนี้
ไม่ วันนี้อันเนี้ยหนูให้พี่เลือกเลยว่าพี่อยากจะเอาอันไหนกลับ
โอ้ยจริงหรือเปล่า
อุ้ย
โอ้
ค่ะ
ใจปั้มออกทีวีว่ะ
ไม่
เฮ้ยสวยนะ
ดูดีดูดี
อันนี้เป็นคอลเลกชันแรกของนางคอลเลกชันแรก
เฮ้ยคุณรู้ด้วย
อืม
อุ้ยจำคอลเลกชันได้ด้วย
ใช่เขาจำได้
เอามาให้ดูก่อนเนี่ยไม่หนูดีไซน์เองเหรออย่างเงี้ย
ค่ะก็ออกแบบเองแล้วหนูก็จ้างโรงงานทำ
เหรอ ออกแบบเองแล้วให้เขาทำ
แล้ว
อืม
ใช่
ขายที่ไหนมีหน้าร้านหรือว่า
หนูขายใน ไอจี
ไอจี
อ๋อใน
ค่ะ
มี
ไอจ
ขายใน ไอ จีี
นี่เห็นบอกว่าสองคนกำลังจะทำธุรกิจร่วมกันเหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่เกี่ยวกับขนมหวาน
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อโอเค
เหมือนกับทำเพื่อแบบประสบการณ์แล้วก็ทำสนุกสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ค่ะ
อืม
ดี
ครับผม
สนิทสนมกันถึงขนาดนี้ถามนิดนึงสิคะว่ามีความประทับใจซึ่งกันและกันตรงไหนบ้าง
คือเหมือนกับว่าเรารับรู้กันได้ว่าเราเราห่วงใยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบอย่างมากกี้เขาก็จะเป็นคนที่แบบ
อืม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 
เขาเขาเป็นห่วงผมเยอะมากมากจนแบบบางทีผมก็รำคาญอ่ะ
อ้าว
เช่นแบบผมไม่สบายหรือว่าผมแบบ อะไรก็ตามเขาจะโทรมาแบบ ไม่ ไม่เชิงจุกจิกแต่เขาจะโทรมาเช็คตลอดว่าผมเป็นยังไงบ้างก็คือดีใจที่เขาคอยเป็นห่วงเราอย่างเช่นล่าสุดที่ผมไม่สบายรอบเนี้ย
เออ เออ
อืม
แล้วก็ความจริงมีงานคู่กับเขาที่จังหวัดเลยเขาก็อยู่ดีๆก็มีมี
เออ
message ส่งมาก็คือเขาก็ถ่ายวิดีโอของเขากับแฟนคลับแบบว่าเป็นอวยพรมาให้ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อะค่ะ ค่ะ เออเออ อ๋อ
เราเราเห็นแล้วเราก็แบบเออดีใจ
อืม
นาย วันนี้เรามีอะไรจะให้นายนะ สามสี่ หายไวๆนะ หนูว่าเขาเป็นคนจริงใจนะคะ แล้วก็เขาดูแลทุกคนที่อยู่รอบตัวเขา
อืม อืม
แล้วก็มีความเหมือนแคร์ทุกๆคนที่อยู่ใกล้ตัวเขา
อืม
หนูเห็นถึงความแบบตั้งใจในการทำงานจริงใจกับกับทั้งทีมงานและทางนักแสดง
อืมอืม
รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ ดีมากๆคนหนึ่ง
อืม
สนิทกันขนาดนี้นะคะบอกได้เลยว่ามากกี้เนี่ยรู้ทุกเรื่องในบ้านบอยแล้วก็สนิทไปถึงสมาชิกใหม่ของบ้านฉัตรบริรักษ์ด้วย
ครับ
อ้า
ซึ่งช่วงหน้า
วจะมาแล
เดี๋ยว้นางจะมาโชว์ตัวค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ว วัน